ของดีคุณภาพสูงไม่ต้องเสียเงินโปรโมท คุณภาพบอกคุณค่าในตัวของมันเอง เมื่อนักร้องชื่อดังระดับโลก ถูกจี้ถามกลางรายการดังหลังเอเชียทัวร์คอนเสิร์ต คุณชอบ part ไหนของเอเชียมากที่สุด ดูอาลิปาตอบอย่างมั่นใจ I really love Bangkok เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นดังกล่าว
You can name one. They're not. No, they're not.
But I,
No one's feelings are going to be hurt.
but I really loved Bangkok.
Oh wow, I've never been.
I did. I
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวจากนักร้องคนโปรดของแอดมินซึ่งก็คือ Dua Lipa นะครับ นักร้องเพลงสากลชื่อดังนะครับ เชื้อสายอังกฤษอาร์บาเนียนะครับ ซึ่งเพลงชื่อดังของเธอก็ได้แก่เพลง Don't Start Now นะครับ เป็นเพลงแดนนะครับ แต่แปลความหมายและเศร้าแปลออกมาเป็นไทยก็ประมาณว่ามารักทำไมป่านนี้ตอนที่จะเสียฉันไปนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ เธอก็ได้ทำ World Tour นะครับ ทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกนะครับ ซึ่งซึ่งหลังจากเสร็จสิ้น World Tour นะครับ เธอก็ได้ไปออกรายการชื่อดังที่มีชื่อว่า The Late Show with Stephen Colbert นะครับ ซึ่งรายการนี้ก็มีผู้ติดตามทาง YouTube เกือบ สิบ ล้านคนนะครับ พิธีกรชายนะครับ คุณสตีเฟนก็ได้ถามช่วงหนึ่งเกี่ยวกับเอเชียนะครับว่า Do you have a favorite part of Asia นะครับ ก็คือประมาณว่ามี part ไหนของเอเชียทัวร์เนี่ยที่คุณชื่นชอบเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ ด้วยเป็นนักร้องแฟนคลับทั่วโลกก็อยากจะเอาใจทุกคนนะครับ ชีก็เลยตอบว่าทุกที่ที่ไปนะครับก็มีความ Amazing หมดเลยนะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและความแตกต่างแต่ละของแต่ละเมืองนะครับสตีเฟนก็ไม่ยอมนะครับ ก็จี้ถามต่อนะครับ บอกมาสักเมืองเถอะนาหนึ่งในนั้นนะ ฉันไม่คิดว่าจะมีใครได้รับความเจ็บปวดหรือเดือดร้อนจากเรื่องนี้หรอกครับ สตีเฟนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าการที่กรุงเทพโดดเด่นมากเนี่ยอาจจะมีคนต้องเดือดร้อนหรือเจ็บปวดมากหลายคนเลยก็ได้นะครับนะเมื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ สาวดูอาลิป้าก็เลยตอบอย่างมั่นใจนะครับ บอกว่า I really love Bangkok หรือว่าฉันโคตรจะชอบกรุงเทพมากเลยนะครับสตีเฟนก็บอกว่าว้าวฉันไม่เคยไปเมืองนี้เลยนะครับดูอาลิป้าก็เลยบอกว่าฉันเคยไปหลาย ๆ เมืองนะคราวที่แล้วก็ไปกรุงเทพนี่แหละ แต่ว่าบินเข้าไปเพื่อที่จะแสดงโชว์แล้วก็บินออกในวันถัดไปเลยครับ ก็เลยมีเวลาอยู่แค่ในห้องโรงแรมนะครับ นอนกินต้มยำกุ้งอยู่บนเตียงก่อนที่จะไปแสดงคอนเสิร์ตนะครับ แต่ครั้งล่าสุดนี่ครับที่ไปเนี่ย เธอมีเวลาได้ออกไปสำรวจส่วนต่างๆของเมืองนะครับ และสถานที่ต่างๆเหล่านั้น ล้วนจะทำให้เธอตกหลุมรักทั้งสิ้นนะครับ สตีเฟนก็เลยถามต่อว่าบอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรุงเทพหน่อยได้ไหมนะครับ สาวดูอาลิป้าก็เลยตอบว่า มันก็เป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย และผู้คนที่นั่นก็น่ารักมากๆนะครับ และอาหารนี่คือแบบว่ามัน unbelievable ก็คือแบบมันน่าทึ่งมันน่าเหลือเชื่อนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทานเผ็ด คุณก็จะต้องชอบมันเหมือนฉันนี่แหละนะครับ สตีเฟนก็ถามต่อว่าต้มยำคืออะไรนะครับดูอาลิป้าก็เลยบอกว่ามันก็คือซุป อย่างหนึ่งที่มีผักชนิดต่างๆ และรสชาติค่อนข้างจะเผ็ดร้อนนะครับ บางทีก็ใส่กุ้งลงไปนะครับ แล้วก็มีตะไคร้นะครับ รับประทานตอนที่มันร้อนๆมันก็จะแซ่บมากนะครับ นั่นก็คือบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนนะครับ ที่เธอเอื้อนเอ่ยเผยถึงความหลงรักของกรุงเทพประเทศไทยของเรานะครับ อะไรทำให้เธอตกหลุมรักกรุงเทพนะครับ สถานที่ที่เธอไปเที่ยวนะครับ จากการทัวร์คอนเสิร์ตล่าสุดที่กรุงเทพนะครับ เธอก็ได้มีไปร้านอาหาร local restaurant นะครับ ก็ไปไปกระดกเบียร์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ชื่อดังขวดสีเขียวมีรูป elephant อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีไปถ่ายรูปกับพ่อครัวแม่ครัวแล้วก็ทีมงานในรีสอร์ทนะครับ มีไปวัดอรุณและไปวัดโพด้วยนะครับ แล้วก็มีการไปชมการแสดงของพี่ๆกระเทยนะครับ drag show ที่ House of Hill นะครับ อาจจะเป็นสถานที่ที่นี้ละมั้งครับ ที่ทำให้เธอบอกว่าคนไทยเป็นมิตรเป็นพิเศษนะครับ หลังจากนั้นก็มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ไปบ้างแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความเห็นเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินและทีมงานโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store นะครับ คลิกเข้าไปแล้วมันจะลิงก์ไปที่ Shopee จากนั้นชอบสินค้าอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ตัวท็อปที่แอดมินแนะนำเป็นพิเศษก็คือมิโวลิสวิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงดีต่อสุขภาพนำเข้าจากเยอรมนีนะครับ หลอดละ ห้าสิบ กว่าบาทตามหลอด หนึ่งร้อยห้าสิบ รับประทานได้ สอง เดือนนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ใครบ้างจะไม่ชอบประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมาเป็นเวลา สิบสอง ปีแล้ว และฉันก็รักมัน ท่านต่อมาบอกว่า แล้วใครจะไม่ชอบกรุงเทพบ้าง ท่านต่อมาบอกว่า กรุงเทพมหานครคือเมืองที่ดีที่สุดในโลก ผู้คนน่ารักมาก และอาหารก็อร่อย ท่านต่อมาบอกว่า ฉันก็ชอบกรุงเทพเช่นกัน ฉันจะเดินทางไปที่นั่นในวันศุกร์หน้า ท่านต่อมาบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพและมันก็เป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ท่านต่อมาบอกว่า ฉันก็ชอบกรุงเทพเช่นกัน เพราะว่าฉันชอบฟรีน ฟรีนก็คือฟรีนแอนด์เบกกี้จาก ซีรีส์ Girl Love นะครับ ทฤษฎีสีชมพูนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ทุกที่ที่คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องมีคนจ้องมอง หรือมีนักข่าวติดตามคุณ นั่นคือสิ่งที่คุณสามารถเพลิดเพลินกับการเดินทางได้มากที่สุด ท่านต่อมาบอกว่า กรุงเทพเป็นเมืองที่เจ๋ง ชิล และมีอาหารที่อร่อยจริงๆ ท่านต่อมาบอกว่าฉันเห็นด้วยกับกรุงเทพ และชุดเดรสของคุณนั้นก็เปล่งประกาย ท่านต่อมาบอกว่า ใครก็ได้พาสตีเฟนไปร้านอาหารไทยดีๆหน่อย ฉันรู้สึกว่าเขากำลังจะพลาดอะไรบางอย่างนะครับ ก็คือสตีเฟนไม่เคยมากรุงเทพนะครับ แล้วก็ไม่รู้จักต้มยำซุปนะครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสตีเฟนน่าจะกำลังพลาดอะไรอยู่นะครับ ท่านต่อมาบอกว่ากรุงเทพเป็นสถานที่ที่ชาวฟินแลนด์ตามหาภรรยาของพวกเขา อย่างไรก็แล้วแต่ฉันยังไม่เคยไปที่นั่น คอมเมนต์จากฟินแลนด์นะครับ ท่านต่อมาบอกว่าฉันก็รักกรุงเทพเช่นเดียวกัน ท่านต่อมาบอกว่าฉันอาศัยอยู่กรุงเทพมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้ว เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ผู้คนก็ยอดเยี่ยม ท่านต่อมาบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพ แต่ฉันไม่ใช่คนไทย และได้ไปชมการแสดงคอนเสิร์ตของคุณ ซึ่งเป็นการแสดงที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยดูมา และตื่นเต้นมากเมื่อคุณพูดถึงกรุงเทพว่าเป็นเหมือนบ้านเกิดของคุณ ท่านต่อมาบอกว่าฉันได้ชมคอนเสิร์ตของเธอที่กรุงเทพ เธอมีการพูดถึงต้มยำซุปด้วย ฉันเดาว่าเธอคงจะชอบมันมาก ท่านต่อมาบอกว่าสตีเฟนไม่เคยไปกรุงเทพ เพราะเขารู้จักกรุงเทพจากเพลง One Night in Bangkok นั่นทำให้เขากลัว ท่านต่อมาบอกว่าตะโกนดังๆให้กับสองเมืองโปรดของฉัน กรุงเทพและออสติน เท็กซัสนะครับ พอคุณพูดถึงต้มยำกุ้ง ท้องฉันก็ร้องขึ้นมาทันที ตอนนี้เป็นเวลาตีสองแล้วและน้ำลายฉันก็ไหลออกมาเลย ฉันขอให้มีร้านอาหารไทยสักที่ยังคงเปิดอยู่ ท่านต่อมาบอกว่าถูกต้องกรุงเทพไม่น่าแปลกใจเลยที่เมืองนี้เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมมากที่สุดในโลก
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติที่แอดมินนำมาแชร์ทุกคนฟังในวันนี้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่อก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงทำงานหนักมาทั้งวันต้องดูแลร่างกายนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิตามินเม็ดฟูมิโวลิสวิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงจากเยอรมันนะครับซึ่งแอดมินก็บริโภคประจำอยู่สามแบบนะครับก็คือที่เป็นวิตามินซีล้วนแล้วก็วิตามิน บี สิบสอง แล้วก็มีตัวธาตุเหล็กบวกวิตามินซีนะครับธาตุเหล็กช่วยในการบำรุงเลือดนะครับป้องกันภาวะโลหิตจางป้องกันภาวะอ่อนแออ่อนแรงของร่างกายแล้วก็ช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะครับ ส่วนวิตามิน บี สิบสอง ช่วยเรื่อง ระบบสมองและประสาทนะครับ ป้องกันการขี้หลงขี้ลืมนะครับแอดมินทำงานจำความจำเยอะนะครับ แล้วยังมาทำงานทางด้านสื่อต้องจำบทจำสคริปต์นะครับ จะขี้หลงขี้ลืมไม่ได้นะครับ วันนี้ แต่วันนี้อยากจะเติม วิตามินซีนะครับ วิตามินซีช่วยเรื่องการ เสริมสร้างการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายและป้องกันซ่อมแซมส่วนสึกหรอนะครับ อีกทั้งยังมีส่วนในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีส่วนสำคัญโดยตรงต่อผิวพรรณของพวกเราด้วยนะครับ ราคาหนึ่งหลอดอยู่ที่ห้าสิบกว่าบาทนะครับ สามหลอดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้ทั้งหมดหกสิบแท็บเล็ต สามารถรับทานได้สองเดือนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับสุขภาพของเราถือว่าคุ้มมากนะครับ แต่ว่ามันไม่จำเป็นสำหรับเพื่อนๆที่มั่นใจว่าทานอาหารและผักผลไม้ที่มีวิตามินครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับ เพื่อนๆทำอย่างนั้นได้แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าแอดมินเชื่อว่าหลายคนเนี่ยไม่มีเวลาทานผักผลไม้หรือทานแต่ปริมาณมันไม่ถึงนะครับ ร่างกายของเราจะขาดวิตามินใดวิตามินหนึ่งไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเสริมนะครับ เพราะว่า ร่างกายขาดวิตามินนะครับ อวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายก็จะทำงานได้ไม่เป็นปกตินะครับ แอดมินก็จะทานมิโวลิสคู่กับวิตามินและแร่ธาตุรวมเซนทรัม เอ ทู Zinc นะครับ เพราะว่าร่างกายของเราไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก บี สิบสอง หรือว่า ซี ต้องการทุกวิตามินและแร่ธาตุเลยนะครับ หนึ่งขวด สองร้อย กว่าบาทนะครับ แล้วแต่จัดโปร สามสิบ เม็ด รับประทานได้หนึ่งเดือนนะครับ แอดมินก็จะทานเป็นประจำ ร่วมด้วยช่วยกันกับ Product of Thailand และ Product of Germany นะครับ ดื่มง่าย รสชาติอร่อยและสดชื่นขึ้นมาทันทีเลยครับ ที่สำคัญไปช่วยร่างกายของเรานะครับ ช่วยเซลล์ ช่วยอวัยวะต่างๆ ให้ทำงานได้ปกติครับ ราคาไม่แพงเข้าถึงได้ ประหนึ่งว่ากินไวน์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดไวน์เปลี่ยนมาเป็นวิตามินนะครับ แล้วก็จินตนาการว่าเป็นไวน์นะครับ ไวน์ผลไม้ อ่า เสร็จสิ้นภารกิจทำงานทั้งวัน เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ หลังหกโมงเย็นมาทำคอนเทนต์นะครับ ปิดวันด้วยการตอบแทนร่างกายด้วยวิตามินเม็ดฟูมิโวลิสและเซนทรัม เอ ทู ซิน นะครับ ตัวเซนทรัม เอ ทู ซิน ธรรมดานี่สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ แต่สำหรับบุคคลที่อายุ ห้าสิบ ขึ้นไปต้องเป็นตัวเซนทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ พัทนะครับ เพราะว่าก็จะมีการสัดส่วนคำนวณวิตามินตาม ตามช่วงอายุที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ